จริงๆความรักไม่ได้เคยทำร้ายใครนะครับน้ำแดงไม่ได้หวานน้ำตาลที่ทำให้น้ำแดงมันหวานครับ ความรักไม่เคยทำร้ายใครมีแค่เราที่อ้างว่ายังรักกันแล้วทำร้ายกันในทุกๆวันทุกๆวัน ขอให้ทุกท่านที่กำลังจะจากกับคนที่เรารัก ยอมถอยกันคนละหนึ่งก้าวเพื่อที่จะยังมีกันและกันในชีวิตอยู่ต่อไปนะครับถ้ารักกันต่อไปได้ก็ช่วยรักแทนคนมากมายที่เขาอยู่อยู่กับคนที่เขารักแต่เขาไม่ได้อยู่ ช่วยรักแทนคนมากมายที่เขาต้องจากกับคนที่เขารักทั้งที่ยังรักอยู่ แล้วถ้าเป็นแบบนี้มันจะดีหรือเธอจะไม่เหลือแม้ความทรงจำ รักไม่ใช่แค่นี้รักมันไม่ได้มี ไม่ได้มีแค่เรื่องแย่ๆเราเหลือแค่สองคน ลองเปิดใจดูจะได้รู้ถึงความเป็นจริง ถ้ามัวแต่นิ่งต่างก็ชิงชังเธอจะฟังเสียงความรักได้หรือเปล่า